สาเหตุที่ทำให้ดวงตกเป็นเพราะอะไรไปชมกันครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องสาเหตุที่ทำให้ดวงตกนะครับ ในชีวิตของคนเราเนี่ย ก็ มีทั้งเรื่องทุกข์เรื่องสุขก็มากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีเรื่องของความทุกข์หรือการไม่ได้ดั่งใจนะครับ นั่นก็คือภาษาคนไทยเนี่ยเรียกว่าดวงตกนั่นเองนะครับ ที่มีกรรมหลายฝ่ายที่มาส่งผลทำให้ชีวิตเราเนี่ยเป็นแบบนี้พร้อมๆกันนะครับ ดวงตกที่ว่าเนี่ยมันมาจากความเชื่อในด้านของโหราศาสตร์นะครับ ทางโหรานั้นเนี่ย จะเรียกคนที่กำลังเจอกับเรื่องราวไม่ดีที่มาคอยดึงให้ตกต่ำเนี่ยทำอะไรก็ ติดขัดไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรเนี่ยก็ได้ผลน้อยกว่าคนอื่น เช่น ถ้าคนปกติดวงไม่ตกเนี่ยทำสมมุติทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ผลงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นคนดวงตกเนี่ยทำงานเต็มร้อยเต็มที่จริงจังเลย ก็ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าจับอะไรเนี่ยก็เหนื่อยกว่าคนอื่นเขา เรียกว่าดวงตกหรือดวงชะตาอ่อนกว่าคนอื่น ไม่สามารถสู้กับใครได้ เจอศัตรูเจออุปสรรค ทั้งๆที่เราเก่งกว่าเตรียมตัวดีกว่าก็แพ้ อันเนี้ยเขาเรียกว่าดวงตกนะครับ หรือที่คนไทยเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก อันนี้เนี่ยก็เรียกกันมาตั้งแต่โบราณ เพราะว่าในชีวิตของคนเราเนี่ยมักจะมีเรื่องวุ่นวายเสมอๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องสุขภาพนะครับ หลายๆคนเนี่ยบางช่วงของชีวิตก็จะมีปัญหาการเงิน ปัญหาการงาน ปัญหาความรัก ปัญหาสุขภาพ ปัญหาด้านเพื่อนฝูงนะครับ ที่ถั่งโถมกันเข้ามามากนะครับ จนบางครั้งเนี่ย ก็ ทนกันไม่ไหวนะครับ สาเหตุที่ดวงตกเนี่ยสาเหตุหลักจะมาจากสองเรื่องนะครับ นั่นก็คือจากกรรมเก่าในอดีต แล้วก็กรรมใหม่ที่ทำในชาตินี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็เป็นกรรมฝ่ายที่ไม่ดีเนี่ยที่มารวมตัวกันในเวลาเดียวกันหรือใกล้เคียงกัน จนทำให้ทุกอย่างติดขัดไปหมดซะทุกเรื่อง และโดยเฉพาะเรื่องของกรรมเก่าในอดีตเนี่ยเราไม่มีทางทราบเลยครับว่าเราทำกรรมอะไรมาบ้างนะครับ แต่ถึงไม่รู้ทั้งหมดแต่ก็พอจะศึกษาได้ด้วยหลักกฎแห่งกรรมของพุทธศาสนาได้ เพื่อเป็นแนวทางไม่ให้เราทำกรรมแบบนั้นขึ้นมาอีกในชาติปัจจุบันนะครับ เพราะว่ากรรมเก่าจากอดีตบางกรรมเนี่ยส่งผลในปัจจุบันและมันจะจบในปัจจุบันนะครับ แต่กรรมในปัจจุบันบางอย่างเนี่ยมันก็รอส่งผลในอนาคตหรือมันอาจจะส่งผลในปัจจุบันเช่น สมมุตินะอันนี้สมมุติไม่ต้องทำตามนะครับคุณลองด่าเจ้านายคุณให้เขาได้ยินตอนเช้าอะรับรองวันนั้นอะดวงตกทั้งวันเลย อันเนี้ยอันเนี้ยคือกรรมปัจจุบันนะครับแต่ว่าถ้าคุณชมเจ้านายคุณตอนเช้าดิเดี๋ยวเจอเรื่องดีๆทั้งวันอันอันนี้คือกรรมปัจจุบันอันนี้คือสมมุติให้เห็นภาพง่ายๆนะหรือกรรมที่จะ ช่วยให้คุณได้ดีในอนาคตอันนี้ขอยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆเลยนะครับมีพี่คนหนึ่งเขาทำงานนะครับก็คือเวลาเขา จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็มักจะช่วยเหลือคนอื่นทีละเล็กทีละน้อยนะครับอาจจะไม่ใช่ช่วยเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าทุกคนทุกแผนกในที่ทำงานเนี่ยมันจะมีแผนกของตัวเองนะครับซึ่งอะไรที่เขาพอช่วยได้เช่นพิมพ์เอกสารเดินไปส่งแผนกนู้นแผนกนี้ถ้าเดินผ่านคนเรามันจะต้องมีเวลาพักกินข้าวถูกไหมครับมีเวลากลับบ้านอะไรพวกเนี้ยถ้าเดินผ่านแผนกนั้นแผนกนี้เขาเอาของไปส่งให้คนนั้นคนนี้ก็คือ พอช่วยคนอื่นเท่าที่ช่วยได้แม้จะดูเล็กๆน้อยๆนะครับมันเล็กน้อยมากเลยกรรมเนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันแปลว่าการกระทำอันนี้คือการกระทำที่มันเล็กน้อยมากนะครับแต่ วันเวลาผ่านไปหลายปีนะครับจนกระทั่งมาโหวตตำแหน่งหนึ่งนะครับก็คือเหมือนที่ทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับมีการฟังแล้วก็ประชุมข้อคิดเห็นนะครับว่าอยากให้ใครขึ้นมาได้ตำแหน่งนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ต้องโหวตคนนี้เพราะว่าคนนี้เนี่ยมีน้ำใจแล้วก็คอยช่วยเหลือคนอื่นนะครับอันนี้ก็คือกรรมที่จะส่งผลในอนาคตนะครับแต่เป็นในชาตินี้ก็คือทำให้เขาได้ดีได้ดีอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยก็ได้แสดงไว้มากมายนะครับในพระไตรปิฎกเนี่ยถึงที่มาที่ไป เพราะอะไรชีวิตเรามันถึงต้องเป็นแบบนี้การที่พระพุทธเจ้านำมาเสนอหรือแสดงเนี่ยก็เพื่อให้สรรพชีวิตทั้งหลายเนี่ยตระหนักถึงผลกรรมหรือการกระทำของตัวเรานะครับจะได้ระมัดระวังในการดำรงชีวิตไม่ให้ไปทำผิดแบบนั้นอีกเพราะผลที่ออกมาเนี่ย ก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยต้องทนทุกข์ถ้าเราทำเรื่องไม่ดีนะครับแต่ถ้าเราทำเรื่องดีๆเราก็จะมีความสุขนะครับเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยก็ไม่ได้นำมาแสดงให้ใครกลัวหรือจำนนต่อชะตาชีวิตนะครับเพราะว่าเรื่องในอดีตมันจะส่งผลมาถึงปัจจุบันแต่เรื่องปัจจุบันที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันนี้มันจะส่งผลไปที่อนาคต ตอนเกิดมาคุณอาจจะลำบากนะครับแต่ถ้าคุณขยันสู้ยอมเหนื่อยกว่าคนอื่นยอมนอนน้อยกว่าคนอื่นในปัจจุบันอนาคตมันก็ดีได้นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างง่ายๆนั่นเองหลักการสำคัญที่เราควรตระหนักเนี่ยก็คือการอยู่ในปัจจุบันนะครับทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับมี สำนวนหนึ่งที่ดีมากๆที่บอกเกี่ยวกับเรื่องกรรมเรื่องดวงตกดีมากๆนะครับก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด เจอเรื่องร้ายๆไม่แปลกครับแต่วิธีการคิดและวิธีการปฏิบัติต่อสถานการณ์นั้นคุณจัดการมันอย่างไรนะครับชีวิตของเราเนี่ย มาจากกรรมลิขิตนะครับไม่ได้มาจากอำนาจอื่นใดไม่ว่าจะเป็นดวงดาวหรือดาวเคราะห์อะไรก็ตามนะครับกรรมต่างหากที่เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตเรานะครับใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมตามนั้นไม่มีอะไรมาเบี่ยงเบนหรือเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้เลยนะครับคนทำดี ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผล แต่สักวันยังไงเขาก็ต้องได้ดีแต่ถ้าคนทำดีถูกตุดถูกเวลาเนี่ย ยังไงแป๊บเดียวก็เห็นผลนะครับคนทำชั่ววันนี้อาจจะสุขสบายนะครับแต่วันข้างหน้าอาจจะโคตรลำบากมหาศาลจน ไม่มีใครจินตนาการได้นะครับเพราะว่าคนเรามันก็อยู่กับปัจจุบันอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนก็จะมองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันโกงเขามันยังรวยเลยนะครับซึ่งคุณรู้อนาคตเหรอไม่มีใครรู้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ ปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าสังคมเราเป็นยังไงนะแต่เราก็ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตคนเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรต่อนะครับแต่ถ้าเราไปย้อนดูข่าวอดีตคนที่เคยโกงคนอื่นเนี่ยเราไปย้อนตั้งแต่อดีตเลยนะครับพอเรามาดูปัจจุบันเนี่ยก็คืออนาคตของอดีตที่เราไปอ่านข่าวมาเนี่ยคนพวกนี้ไม่มีใครมีชีวิตที่ดีสักคนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ที่เขาเรียกว่าดวงตกเนี่ย หรือวิบากกรรมไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นเพราะกรรมที่มาจากอดีตส่งผลมาให้ปัจจุบันนะครับแต่ กรรมปัจจุบันสำคัญกว่านะครับดังนั้นเนี่ยดวงตกเนี่ยบางบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะมาจากการกระทำของเราเมื่อชาติที่แล้วเลยหรืออาจจะมาจากการกระทำของเราเมื่อเช้านี้หรือเมื่อวานนี้หรือเมื่อเดือนที่แล้วนะครับที่เราไปทำไม่ดีกับใครไว้ไปนินทาใครลับหลังไว้นะครับแต่ สมมุติตอนนี้เราเจอกับเรื่องแย่ๆก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้เราทำดีช่วยเหลือคนอื่นนะครับแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่ทำสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยสักวันเนี่ยมันก็จะดวงดีนะครับดังนั้นเนี่ยคนเราดวงดีได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับก็สุดท้ายก็ฝากไว้นะครับว่าคนทุกคนดวงดีได้ถ้าคุณทำความดีคอยช่วยเหลือคนอื่นนะครับอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันจบในปัจจุบัน อะไรที่มันกำลังจะเกิดในอนาคตก็ขอให้ปัจจุบันมันนำพาไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ